สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันมาโดน เป็นเวลาอันแสนนานนะคะ วันนี้มาทำคลิปแรกของปีนะคะ พี่น้องจ๋า สิพากันมาเปิดกล่องสุ่มของAlbert Heijnนะคะ กล่องเขาไปซื้อของมานะคะว่า จะสมราคาไหมราคา สิบห้า ยูโรนะคะ กล่องนี้นะคะ ของAlbert Heijnนะคะ มาดูกันค่ะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ มาเปิดดูกันเลยค่ะ สิบห้า ยูโรนะคะ ว่าจะสมราคาไหม สิบห้า ยูโรนะคะ เดี๋ยวให้ทางนี้หน่อยนะคะ นี่แป๊บนึงค่ะ นะคะ นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เราจะมาดูกันค่ะ อันนี้ก็คือถั่วนะคะ หนึ่งห่อ แล้วก็มีซุป แล้วก็มีป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น น้ำยาห้องน้ำนะคะ ใส่ห้องน้ำนะคะ อันนี้มี สเต๊ะซอสนะคะ แล้วก็มีชานะคะ แล้วก็มีไอซ์ตี ก็น้ำยา ซักผ้านะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ ที่ทำให้กลิ่นหอมนะคะ อันนี้ยี่ห้อนี้ชอบนะคะ เนี่ยหอมมากค่ะ ยี่ห้อนี้เคยใช้ ผ่านผ่าน แล้วก็มีกาแฟแบบชงนะคะ แบบกรองแบบใช้เครื่องสมัยเก่านะคะ เอาไว้ขัดผิวได้นะคะเนี่ย แล้วก็มีเค้กช็อกโกช็อกโกแลตเค้กนะคะ ไว้ทำเค้กเนาะ แล้วก็มีอาหารแมว แล้วก็อันนี้ก็เป็นผงหมัก สเต๊ะนะคะ ก็มีเส้นสปาเกตตี้ค่ะ ก็มี อะไรเนี่ย กระดาษเช็ดนะคะ กระดาษเช็ดก้นเนาะ หมากฝรั่ง กระดาษเช็ดมือ ใช่ไหมคะ ก่อนนะ ใช่ค่ะ กระดาษเช็ดหน้า เช็ดมือได้ค่ะ แล้วก็มีเบียร์กระป๋อง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แอลกอฮอล์ แล้วก็มีแรดบูนะคะ กระทิงแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเบียร์ เบียร์สองขวดนะคะ แล้วก็มีถั่วหรืออะไรเนี่ย อ๋อ เป็นซุป คล้ายๆซุป ใส่ซุปนะคะเนี่ย น้ำยาล้างจาน สบู่ล้างมือขวดเบลเลอร์ แล้วก็ ชาไอซ์ทีนะคะ ชากระป๋องเนาะ ก็ยาสีฟันหลอดเล็ก แอลกอฮอล์เจลล้างมือค่ะเจล แอลกอฮอล์เจลนะคะ แล้วก็อันนี้คือ ผงซักผ้านะคะ นะคะ ก็โอเคนะคะได้เยอะมากแล้วก็อันนี้อร่อยสุด ช็อกโกแลตค่ะ โอเคนะคะ กล่องสุ่มของเราหมดแล้วค่ะได้เยอะนะคะ ได้หลายด้วยพี่น้อง สิบห้ายูโรพอซื้อนะคะ เนี่ยของเขาโอเคเลยค่ะ โอเคนะคะถ้าใคร เอาล่วง ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดฝาก subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะไปบนนะครับ หรือไปไอ้นี่นะคะคนแถบ อ่า อะไรฮอลแลนด์นะคะ สิบห้ายูโรค่ะพอซื้อนะคะของAlbert Heijnค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย